สวัสดีครับทุกคนครับ การแข่งขัน BCL Special Season ของเราก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเนี่ย เดี๋ยวมาชมคู่นี้ก่อนครับ คุณเอ็มอภิชัยนะครับ แชมป์ BCL สาม สมัยนะครับ พบกับคุณเปาณัฐพงศ์นะฮะ ซึ่งมี ranking เป็น top สิบ ของประเทศไทยครับ วันนี้ฝั่งของคุณเปาก็มากับชุดโมเดลของ บี ที ประจวบนะครับ ส่วนคุณเอ็มก็มากับชุดโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
สวัสดีครับ ผมเปาจากคลับเดอะก็อด ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็มอภิชัยนะครับผม ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับ ฝั่งคุณเปามากับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นยานโอบักนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จินฟันไดกับคาริดูคูลิบารีครับ แบ็กซ้ายอัลฟอนโตเดวิสครับ แบ็กขวาอารอนวามิซาก้านะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ก็มีเอ็งโกโลกองเต้กับโทนี่โครสครับ แต่ว่าเควินเดบอยมายืนฝั่งซ้ายแต่ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ส่วนฝั่งขวาเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับ คูซน่าจะเป็นโรเบิร์ตโอเบดอฟสกี้ครับ ยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับ จริงๆแผนนี้ก็เป็น สี่ สอง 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 นะครับทางด้านของคุณเอ็มนะครับมากับแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม เหมือนกันแต่ว่ายืนต่างกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นยานโอบักฟีเจอร์เหมือนกันนะฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จินฟันไดกับมัตไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโตเดวิสครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับโยชัวคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นเตโกคาตาล่าครับเควินเดบอยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับปีกซ้ายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับด้านขวาเป็นเลโอเนลเมสซี่ส่วนหน้าเป้าก็เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับคุณเอ็มก็โละทีมหมดแล้วนะครับไม่มีนักเตะ carry เลยนะฮะใช้เป็น
Perfect for the beautiful game.
base player หมดเลยนะครับ
Temperatures are kind as well.
เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งคุณเปาเป็นผู้ เคลียร์ลุกเล่น
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุด เสื้อสีส้มครับ โมเดลของ บี ที ประจวบอย่างที่บอกไปนะ ครับส่วนคุณเอ็มก็มากับ ชุดเสื้อ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
สีน้ำเงินเข้มนะครับโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ครับบุกจากขวาไปซ้าย
It surely must be.
คู่นี้เป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณเอ็มก็มีดีกรีเป็นแชมป์ BCL สาม สมัยอย่างที่ บอกไปนะครับ
So what a stage for the players to take to here ahead of
ส่วนคุณเปาปัจจุบันนี้ ก็ มี ranking เป็น top สิบ
such an important game.
ของประเทศไทยนะครับ รูปเกมจะออกมาแบบไหนนะครับ
As you can see, we've already started here.
ไม่รีบเล่นนะ ฮะค่อยๆเจาะมาครับโรนัลโด ครับได้พลิกแล้วได้ยิงครับแต่ว่าไปติดบล็อกฟันได้ฮะ
He's had a go!
เอาละครับเป็นบอลของคุณเอ็มบ้างครับจะสวนหรือเปล่าครับแต่สไตล์คุณเอ็มไม่ค่อยเล่นไวอยู่แล้วนะครับใช้ความแน่นอนครับเอ็มบัปเป้คืนไว้ที่เตียโก้
Mbappe, Thiago,
ครับแล้วก็ดึงช้าไว้ครับค่อยๆนวดดีกว่าครับ
De Bruyne, Kimmich,
คิมิก เน้นความแน่นอนเหมือนเดิมนะครับเดอะบอยมาที่เตียโก้ครับ
De Bruyne, Thiago,
ไปด้านขวาสุดครับเมสซี่มีแบ็คขวาเติมขึ้นมาครับอาโน
Messi. What an adventurous run from the defender.
ข้างในมีเอ็มบัปเป้ครับโยนเข้าไปแล้วเอ็มบัป เป้ตีลังกายิงเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม
Shot a goal!
โอ้ย กระโดดตีลังกายิงครับเป็น bicycle kick ครับ
Insisted on starting games as he means to go on.
โอ้ หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับคุณเอ็ม ขึ้นนำไปแล้วครับจากการ
And we've just seen a very important
เติมเกมลุกมาของเทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โนครับ
from an extremely talented individual who looks primed for more.
เปิดเข้าไปแล้ว แม่นทีเดียวฮะนี่ แหละครับสไตล์ของคุณเอ็มก็จะ
He really does live at it.
เป็นแบบนี้นะครับค่อยๆนวดค่อยๆคึงไปฮะ
Quite exquisite, brilliantly dispatched.
จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบไม่ค่อยเล่นนะครับโดยเฉพาะ จังหวะ สวนกลับเนี่ย
Oh, look, there's always a bit more satisfaction in executing a first-time volley, and he'll be buzzing inside after that.
เล่นไวไม่ค่อยไม่เห็นนะฮะ จะค่อยๆ possession เกม ต่อบอลทำ ชิ่งแล้วก็ อาจจะมีบางครั้งที่เติมเกมลุกมาจากด้านข้างแบบนี้แหละครับ หกเก้ากับหกหกครับ <laughs> กระแทกกันไป หนึ่งศูนย์ ครับคุณเอ็ม ขึ้นนำไปแล้วครับจาก
Well, that has certainly made things interesting.
เอ็มบัปเป้ครับนาทีที่สิบเอ็ดครับ แต่ว่าเกมเพิ่งเริ่มครับยังมีเวลาอีกเยอะครับ
Cristiano Ronaldo.
คุณเปาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆเล่นเหมือนกันนะ ครับไม่รีบนะครับ
Quick glance at goal.
เลวานพลิกแล้วได้จิ้มต่อให้กับโรนัลโดแต่ว่า
Cristiano Ronaldo.
ส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายไป
I think that's offside.
แล้วนะครับแต่ว่าล้ำหน้าครับ
Yes, it is.
จริงๆเลวานก็ยิงเองได้นะฮะจากจังหวะนี้ เปิดค่อยๆแบบ ตักบอลด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเข้านี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่สวยนะฮะ แต่ว่า ล้ำหน้าไปแล้วครับโรนัลโด ผมรู้สึกว่าคู่นี้จะค่อนข้างตึงนะครับ
Oblak sends that a long way.
ดูจากลักษณะการเล่นแล้วนะครับ ค่อยๆ ต่อบอลค่อยๆทำชิ่งไปนะครับไม่เล่นไวครับ
De Ligt.
เน้นความชัวร์ มากกว่านะครับแบบนี้เนี่ย
Cristiano Ronaldo.
เสียบอลยากนะครับแล้วก็ เช่นกันครับคนตั้งรับก็
And here's Davis.
แย่งบอลยากเช่นกันครับต้องตั้งโซนนิ่งแล้วก็รอจังหวะพลาดอย่างเดียวครับ
Davis.
แล้วไปแล้วครับโรนัลโดเปิด
Ronaldo will try cutting inside here.
เข้าไปด้านในเอ็มบัปเป้ได้โขกอีกแล้วครับโอ้โหขวาทีซ้ายทีครับ แล้วไปโรนัลโดเปิดจากด้านซ้าย
All too easy.
ครับแล้วคนที่ทำประตูก็เป็น
They are in danger of disappearing out of sight.
เอ็มบัปเป้คนเดิมครับ
What a great header.
อย่างที่บอกครับต้อง
Got plenty on that.
ยอมให้เปิดนะฮะจังหวะแบบนี้เนี่
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
ย โอ้โห เพราะมันป้องกันอะไรไม่ได้ฮะ เราก็ต้องไปวัด
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
ดวงเอา ตรงเซนเตอร์ แบ็กอีกทีนะครับว่าจะป้องกันลูกกลางอากาศได้หรือเปล่าครับแต่ว่า ทั้ง ฟันไดแล้วก็คูลิบารีนะครับป้องกันไม่ได้ทั้งสองลูกเลยครับทั้งขวาทั้งซ้ายครับเป็นเอ็มบัปเป้ ทั้งสองลูกเลยนะครับตีลังกาลูกหนึ่งแล้วก็มงไปลูกหนึ่งนะครับตอนนี้คุณเอ็มขึ้นนำไปสองลูกแล้วครับ ต้องหยุดเกมนะครับตอนนี้ ดูฮะฟิตปังเลยครับเอ็มบัปเป้ สไตล์การเล่นแบบนี้ต้องเหมาะสำหรับคนที่ใจเย็นสุดๆนะฮะ แต่ใจร้อนขึ้นมาเนี่ยเข้าพรวดขึ้นมาเนี่ย มีแพ้ได้เลยนะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ครับ ปรับ แท็กติกนิดหน่อย นะครับแต่ว่าไม่มีการ เปลี่ยนตัวครับ เลวานไปด้านซ้ายครับเดอะบอย เดอะบอยยืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ยืนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งของคุณเปา เดวิสเติมขึ้นมาครับ
De Bruyne.
คือมาที่เดอะบอยครับ ตวัดมาสั้นๆครับกองเต้ตั้งให้กับโทนี่โคสครับแย่ไปให้กับ
Toni Kroos.
โรนัลโดครับได้พลิกหนีแล้วจิ้มต่อมาให้กับเลวานครับมีมุมยิงลูกนี้
Lewandowski. Real chance!
มุมมันแคบแล้วนะฮะ
Oh, denied brilliantly!
ยังไปติดเซฟโอบักครับ ดูครับ
Lewandowski is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
โอ้โหจังหวะก็ ดีทีเดียวครับดูการ ลากมาของ
A lovely little footballing moment.
โรนัลโดครับก่อนที่จะแทงต่อให้กับเลวานครับแต่ว่ามุมมันแคบไปแล้วแล้วกดยิงไปแล้วนะฮะ ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณเปาครับ เปลี่ยนเป็น เท้าซ้ายของเมสซี่นะครับ ไม่ต้องมีลูกสูตรครับโยนเข้าไปด้านในเดอะบอยครับมงเคียวมาแล้วแถวสองยังมีเดวีสเป้าอยู่ครับ
De Bruyne can get it clear.
ดึงกลับมาครับไปด้านซ้ายครับเดอะบอยมีมุมครับแต่ว่าโดนขวางอยู่เตโก้หมุนมาหนึ่ง
It's De Bruyne.
รอบแล้วก็จิ้มต่อให้กับเลวานพลิกแล้วครับพลิกแล้วยิงด้วยซ้ายชนกันซ้ำอีกทีโอ้ยล้ำหน้าไปครับ
And here's Lewandowski. Goes for goal! To get himself offside.
โอ้ยบอลมา กระดอนโดนโรนัลโดครับดูครับ โอ้ โดนหลังโรนัลโดครับ เออกลายเป็นล้ำหน้าไปเลยครับแหมยิงไปชนคานครับคุณเปา นี่ก็นิ่งสุดๆนะฮะโอ้โหคู่นี้ค่อนข้างตึงนะท่านผู้ชมดูไว้เลยนะครับ จังหวะความนิ่งจังหวะความใจเย็นนะฮะ ต้องดูคู่นี้เลยครับ คุณเปาก็ ไม่ธรรมดา นะครับดูจากจังหวะการเข้าทำไปแล้ว
De Bruyne. Kimmich.
มาดูเกมลุกของคุณเอ็มบ้างครับ
Davis.
เนี่ยครับถ้าเกิดใครครองบอลเนี่ยค่อนข้างจะเสียบอลยากนะครับเพราะว่าดูการต่อบอล
Van Dijk.
ฮะ
De Ligt.
ส่งไปหานักเตะที่ว่างชัวร์ๆเท่านั้นนะครับ
Very nearly half an hour gone here.
ห้าสิบห้าสิบเนี่ยไม่ค่อยส่งนะฮะ
Alexander Arnold.
อาโนครับมาตรงกลางเนี่ย ครับเดอะบอย
De Bruyne.
เดอะบอยรอจังหวะโรนัลโดว่างครับโรนัลโดแล้วโดนฟันไดปั๊มไปครับแล้วฟันไดจิ้มต่อมา
And here's Cristiano Ronaldo.
ให้กับเล
And now they can launch a counter.
วานครับแต่ว่าจะมีจังหวะสวนครับจะได้สวนหรือเปล่าครับ
Lewandowski.
แม่ก็ไม่สวนอยู่แล้วครับเน้นความชัวร์ครับไปไม่ได้ก็ดึงไว้ก่อนครับคุณเปาโรนัลโดหมุนซ้ายหมุนขวาคึงอยู่อู้แล้วเลวานพลิกไม่ได้ครับ
And here's Cristiano Ronaldo. Lewandowski. Kimmich.
แหมลีลาก็โอเคที เดียวนะครับคุณเปา
De Bruyne.
เดอะบอยครับแหม ขึงบ้างครับคุณเอ็ม
Davis.
เดวิส ขึงบ้างครับ
De Bruyne.
เดอะบอย เมสซี่ครับดึงช้าไว้ก่อนครับตามสไตล์อยู่แล้วนะฮะ
Messi.
โรนัลโด
Alexander Arnold.
ที่เมสซี่ครับ เตโก้
Thiago.
เตโก้หมุนหมุนอยู่นะครับดูการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมอยู่นะครับจะส่งไปให้ใครดี
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
คิมิกมาด้าน ซ้ายครับเดวี่เติมขึ้นมาแล้วคิมิกวิ่งนำทางไปแต่ตรงกลางมีว่างครับเดอะบอย
And it's De Bruyne.
มีมุมยิงแต่ว่ามีเตโก้ครับเติมขึ้นมาแล้วกองเต้ก็รอ จังหวะอยู่แล้วนะครับอ่านะคุณเปาแย่งกลับคืนไปได้บ้างครับ
De Bruyne.
ก่อนอื่นต้องเอาคืนสักหนึ่งลูกก่อนนะครับเอาแล้วจ่ายบอลเสียไปครับไปโดนคิมิกแย่งไป
Lewandowski.
พอคุณเอ็มได้บอลก็แย่งกลับคืนยากนะครับ
De Bruyne.
รู้อยู่แล้วนะครับว่าเข้าพวดเนี่ย อาจจะเป็นช่องโหว่แล้วก็หลุดตำแหน่งได้นะครับ
Thiago.
คุณเปา ก็เน้นโซนนิ่งไว้ก่อนครับเดอะบอย
De Bruyne.
เคาะมาครับเอาความชัวร์ครับ
And it's Thiago.
เตียโก้ครับด้านขวาเมสซี่อาโนเติมขึ้นมาครับแต่เมสซี่ลังเลอยู่จะไปยังไงดีครับมีมุมปั่นก็ขอปั่นเมสซี่เข้าไปด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหนั่นแหละครับ
And here's Messi. Shoots!
โอ้มีมุมปั่นต้องปั่นครับองศาแบบนี้เป็นระยะของเมสซี่เลยครับก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับคุณเอ็มโอ้โหยิงไปอีกหนึ่งประตูครับ
And the lead is extended still further.
ทิ้งห่างไปเป็น
Even some of the opposing fans are clapping that.
สามประตูต่อศูนย์ฮะ
You just have to appreciate it.
อือหื
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on his journey.
อนวดนวด คึงคึงนวด นวดคึงคึงอยู่พักใหญ่ครับ เจาะด้าน ข้างไม่ได้ก็ขอยิงไกลเลยครับได้ทุกรูปแบบครับ โอ้โหการป้องกันเกมรับแบบนี้ค่อนข้างลำบากนะฮะ แล้วก็ จังหวะการทำเกมลุกขึ้นไปของคุณเปาก็ ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังดวงยังไม่มานะฮะยิงไปชนคานลูกนึงนะครับแล้วก็ได้เจาะเข้าไปแต่ว่ายังติดเซฟโอบักครับแต่ในขณะที่คุณเอ็มได้โอกาสจบสามครั้งเป็นประตูทั้งสามครั้งเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกด้วยนะครับเมสซี่ยิงให้กับคุณ เอ็มครับ
Three without.
หนีห่างไปสามประตูต่อศูนย์ครับแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ
Brings the first half to a close. Well, there's plenty that can be said about the last forty-five minutes, but one thing that cannot be said is that it's dull.
ดู สถิติครับคุณเอ็มยิงสาม ครั้งนะครับเข้ากรอบสามครั้งเลยเป็นประตู สามครั้งเลยครับในขณะที่คุณเปายิงไปสองครั้งนะ ครับ
Exciting, yes, but
โดนโอบักเซฟไปหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ชนคานไปหนึ่งลูกนะฮะ
exciting. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
แหม จริงๆ โอกาสการครองบอลก็ไม่ได้ห่างกันมากนะ ครับ
Really has been an astonishing game, peppered with goals.
การทำประตูก็ไม่ได้ ห่างกันมากเพียงแต่ว่าสกอร์เนี่ย
You cannot help feeling that the second half will supply more.
มันห่าง กันอยู่นะครับตอน นี้ สาม ศูนย์ ครับเป็นงานยากสำหรับคุณเปาแล้วครับในช่วงครึ่งหลัง เราได้รับชมเกมการแข่งขันแบบหลากหลายรูปแบบนะครับคู่อื่นก็ได้เห็นไปแล้วนะครับการเล่นเกมเร็ว การสวนกลับ
The second half gets underway.
ไวนะครับ ยิงกันอุตลุดเลยทีเดียวนะครับมาดูคู่แบบนี้บ้างนะครับเน้นความ ชัวร์เน้นความแน่นอนอ้าวส่งออกไปเฉยครับ
Uh, he's not going to get that.
พูดไม่ทันขาดคำเป็นลูกทุ่มของคุณเปาครับจะแก้ตัวยังไงครับก่อนอื่นต้องเอาคืนมา
Conte.
ให้ได้ก่อนสักหนึ่งลูกนะครับ แต่การแข่งขันจริงๆเราก็คงต้องลืมเรื่อง สกอร์ไปก่อนนะครับ
And it's played forward.
เอาเลยยัดเข้าไปครับเสียบอล ให้กับคุณเอ็มไปครับ
De Bruyne.
ต้องระวังให้ดีฮะคุณเอ็มก็ไม่สวนนะฮะแต่ว่า
Messi.
จังหวะนี้ทำไม่ดีครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
เป็นจังหวะของคุณเปาครับเลวานนี่ ครับรอจังหวะ
And he's shown him a clean big shot!
เข้าแล้วอู้หูสุดเนียนครับท่านผู้ชม
He has done it!
เดี๋ยวดูการเคลื่อนที่รอจังหวะของ เลวานครับ รับบอลแล้วเหมือนจะ
With time and space aplenty, he's never going to miss.
ตั้งใจยืนนิ่งนะฮะไม่ ได้ค้างหรือ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ว่า ไม่ได้หยุดกดอะไรนะ ครับแต่ ตั้งใจรอให้จังหวะ ของ
They knew
เซนเตอร์แบ็กของคุณเอ็ม เข้าเนี่ยนะครับรอให้เข้า
because they didn't need them, they paid the price and deserved to.
ค่อยพลิกครับ พอเข้ามาก็พลิกเลยครับพลิกแล้วจิ้มต่อให้กับโรนัลโดครับยิงประตูตีไข่แตกให้กับคุณเปาไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อสามย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่าง GSB E Cup เนี่ยโอ้โหตอนนี้ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างมากนะครับผมมีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันเยอะมากนะครับผมแล้วใครที่ไม่สะดวกแข่งหรือว่าไม่ได้สมัคร ก็ตามนะครับอยากจะ
So, just the consolation, or is there a way back from here?
ติดตามการ แข่งนะครับเขาจะ มี live stream ด้วยนะครับผมจะเริ่มการแข่งขันในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับใครที่อยากติดตามการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้เนี่ย ติดตามได้ที่เพจนะครับผมหลักของทัวร์นาเมนต์นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแปะไว้แล้วนะฮะไปกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยววันเสาร์ที่เจ็ดนะครับก็จะเริ่มมี
Messi.
live stream ให้เราได้รับชมกันด้วยนะครับเมสซี่มาอีกแล้วครับโยกไปแล้วไม่ยิงครับจะให้กับโรนัลโด เอาจ่ายบอลแล้วไปฉลับกันเองครับ คุณเอ็มคืนหลังสุดเลยครับเอาความชัวร์ไว้ก่อนครับเหมือนเดิมครับ
Van Dijk.
บอลยังไม่ออกนะครับอาโน เดลิก เนี่ยนะครับ พอได้บอลแล้วค่อนข้างที่จะเสียบอลยากนะครับ
De Bruyne.
Thiago.
แต่คุณเปาก็ต้อง ทำโซนนิ่งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเข้าบีบไวเนี่ยโดนแทงแน่นอนครับ
Thiago.
เตโก้ครับฉีกมาด้านขวาคืนมาที่อาโนไปหาเมสซี่อีกแล้วครับเมสซี่มีมุมครับขอปั่น
Messi.
ไกลๆของของโอ้ย
He hits it!
เฉียวสามเหลี่ยมไปนิด
And for a moment, time stood still.
เดียวครับ นี่เลยครับเป็นระยะของเมสซี่เลยครับ นี่เป็นตำแหน่งที่จงใจเอามายืนตรงนี้นะฮะก็คือปีกขวานะครับคุณเอ็ม จริงๆเมสซี่ก็ยืนในทั้ง เอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณสามสิบนาทีครับ
Toni Kroos.
สกอร์ยังห่างอยู่สองลูกนะครับ หลังจากคลิปการแข่งขันคู่นี้จบนะครับเราก็จะ เหลือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสี่
De Bruyne.
ทีมเท่านั้นนะครับก็คือเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
Bruyne plays it forward. Hoists it forward.
เราจะ ได้ทราบกัน แล้วนะครับว่าใคร
Ronaldo has created one goal already.
จะเป็นตัวแทนของช่องเรานะครับผมไปร่วมการแข่งขัน GSB E Cup นะครับ
De Ligt.
มาตั้งต้นกันใหม่ที่เดลิกครับ
Alexander-Arnold. And it's Messi.
อาโนครับ เมสซี่ มาที่เตียโก้ครับไปตรงกลางใหม่ครับ
Thiago. De Bruyne.
เดอะบอย เราชมเกมไวๆกันมามากแล้วนะฮะมาชมเกมชัวร์ๆนิ่งๆ
Kimmich. De Bruyne.
คึงๆนวดๆแบบนี้กันบ้างครับเตียโก้ตวัดมาให้กับเมสซี่ครับ
Thiago. Good challenge, he just stood firm.
เอาละฮะเสียบอล ไปครับเป็นจังหวะของคุณเปาบ้างนะครับกองเต้โรนัลโดอุ้ยจับบอลไม่อยู่ครับ
Van Dijk.
แล้วก็เสียบอลไปอีกแล้วครับ
And that's been won straight back.
เหลือเวลายี่สิบนาทีฮะ ส่วนใหญ่ยังเป็นบอลของคุณเอ็มอยู่นะครับอาโน เปลี่ยนฝ้าครับไปที่คิมิก
Kimmich.
เดวิสครับเติมขึ้นมา โรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
เดวิสครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคุณเปาก็ต้อง โซนนิ่งไว้ก่อนนะครับรอจังหวะพลาด
De Bruyne.
ของคุณเอ็มครับเตโก้เตโก้ครับหามุมอยู่เตโก้วนไปมาอยู่ครับ
And here's Thiago. A really good feat from him.
ยังไม่มีมุมก็คืนมาก่อนครับเดวิสคิมิก
Davies. Thiago.
โอ้โหดูการครองบอลครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ
Alexander-Arnold. And here's Messi.
ไม่ชัวร์ไม่ยิงไม่ชัวร์ไม่ส่งครับเมสซี่พลิกอีกแล้วครับมีมุมครับอ่านะฮะยัดไปเตียโก้ชิงแล้วโอ้ยตวัดไปโดนเบียดอ่าแล้วครับเป็นจังหวะของคุณเปาบ้างได้ขึ้นเกมหรือเปล่าครับเดอะบอยเก็บบอลให้อยู่ครับคุณเอ็มต้อง pressing ไวเลยครับเพื่อจะแย่งได้ตั้งแต่ แดนหน้านะ ครับพอแย่งไม่ได้ก็ต้องกลับมาโซนนิ่งครับ
De Bruyne.
ยังพาบอลขึ้นไปกลางสนามไม่ได้นะฮะตอนนี้คุณเปา ค่อยๆต่อมาครับยังมีโอกาสอยู่ครับสิบนาที
Conte. Messi.
เมสซี่ครับตวัดไปแล้วถึงโรนัลโดไม่ถึง ฮะ
De Bruyne.
เป็นบอลของคุณเอ็มอีกแล้วครับเดอะบอย พอบอลกลับไปเป็น ฝั่งของเอ็มเนี่ยค่อนข้างแย่ง
They've got it back as soon as they gave it away.
ยากนะครับอย่างที่บอก เดอะบอยครับ อ้าวเอาละ ครับ
As they might, they just couldn't get into an attacking area.
ได้บอล ทำ เกมลุกขึ้นไปบ้างนะครับคุณเปา
And it's Messi.
ไปที่เมสซี่ครับ โรนัลโดจับบอลไม่อยู่ครับแม่เกมมันค่อนข้างตึงนะฮะตอนนี้
Davis.
เหลือเวลาห้านาทีครับตอนนี้ผมดูเวลาอย่างเดียวนะครับ โรนัลโดครับ
Cristiano Ronaldo. Now it's Lewandowski.
เลวานคืนไปที่โรนัลโดครับ
Now it's Cristiano Ronaldo.
เลวานอีกทีหนึ่งครับมีช่องอยู่ครับคืนไปที่โร นัลโดครับพลิกพลิกมีมุมแล้วจิ้มต่อให้กับเลวาน
And here's Cristiano Ronaldo.
ครับได้แปเอาแล้วครับได้มาอีกหนึ่งลูกครับคุณเปา
He's had a shot! Goal!
แม่เลวานต้อง วิ่งไปเก็บบอลนะฮะ
And what a climax we have here!
เวลา ทั้งหมดอยู่แล้วครับสองประตูต่อสามครับ โรเบิร์ตเอบลัฟสกี้ครับ นี่นะฮะมี โอกาสเราต้อง
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
จบให้ได้ครับ เราต้องใส่สกอร์ให้ได้ครับ โอ้โหคุณเปาก็เน้นความแน่นอนนะครับในการเข้าทำเหมือนกันนะฮะ จะเห็นว่าทั้งสองท่านไม่มีจังหวะสวนกลับเลยนะครับไปไม่ได้ก็คืน ค่อยๆต่อบอลค่อยๆทำเกมลุกขึ้นไปนะครับเน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะฮะ เราได้เห็นอีกสไตล์หนึ่งของคู่นี้นะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าไม่ว่าใครจะผ่านเข้ารอบไปนะครับส่วนใหญ่ผู้แข่งขันท่านอื่นเนี่ยก็จะเน้นสไตล์บอลไวนะครับเน้นสวนกลับไวนะฮะอยากดูเหลือเกินนะครับว่าบอลสไตล์แบบนี้ไปเจอกับบอลไวนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องติดตามรับชมในรอบรองชนะเลิศนะครับ ต้องมีการกดหยุดเกมนิดนึงครับเพราะว่า ปาฏิหาริย์ก็อาจจะ เกิดขึ้นได้นะครับยิงลูกเดียวนะฮะขอแค่เสมอไว้ก่อนนะครับคุณเปา
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
จังหวะต่อ จังหวะครับก่อนอื่น ต้องแย่งบอลมาให้ได้ก่อนครับ
We have got ourselves a game here.
โอ้โหแล้ว คุณเอ็มครองบอลแบบนี้ อาจจะแย่งยากแล้วครับเวลาก็ ลดลงไปเรื่อยๆครับเมสซี่
And it's Messi.
อาโนครับ
He's got options out wide.
คืนมาที่เมสซี่ครับเจอกับคูลิบารีครับ วนกลับมาหนึ่งรอบครับอาโน
Beautifully done.
มาตรงกลางครับเดอะบอยครับมีมุมครับแต่ว่ายังไม่ยิงครับไป ที่คิมิก
It is just a question of running down the clock now.
ยกคืนมาที่เค วินเดอะบอยครับมงลูกนี้ ออกหลังไปแล้วหมดเวลา การแข่งขันไปเลยครับท่านผู้
And that is it. The referee has seen enough.
ชมโอ้โห
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
โอ้เกมค่อนข้างตึงนะครับท่านผู้ ชม เป็น ทางฝั่งของคุณเอ็มอภิชัยนะครับครองบอล
Just one between them.
หกสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิงไป
Thoughts on today's game then, Jim?
สี่ ครั้งเข้ากรอบ
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what
สามครั้งเป็นประตู สามครั้งนะครับในขณะ ที่คุณเปาครองบอลน้อยกว่านะครับแต่มีโอกาสเท่ากันนะครับแต่ยิงเข้าไปสองลูกนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของคุณเอ็มอภิชัยนะครับผ่านเข้าทะลุไปรอบต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ